สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะพาพี่ๆบัณฑิตทุกท่านครับมาพูดคุยแล้วก็ทำความเข้าใจเกี่ยวกับการแต่งกายของบัณฑิตชายแล้วก็บัณฑิตหญิงในพิธีรับพระราชทานปริญญาบัตรของมหาวิทยาลัยนเรศวรกันครับ
สำหรับการซ้อมย่อยนั้นนะคะ พี่ๆบัณฑิตทั้งชายและหญิงทุกท่าน จะต้องสวมชุดสุภาพ เพื่อเข้าร่วมในการซ้อมย่อยด้วยนะคะ
บัณฑิตชายควรใส่เสื้อเชิ้ตกางเกงสแล็กและรองเท้าหนังหุ้มส้นครับ
บัณฑิตหญิงก็ควรสวมกระโปรงที่ไม่รัดรูป ไม่บาง และยาวหรือสั้นจนเกินไป เพื่อความคล่องตัวในการฝึกซ้อม ส่วนรองเท้าหุ้มส้น และไม่ควรใส่กางเกงนะคะ ขอแนะนำสำหรับพี่ๆบัณฑิตหญิงทุกท่านนะคะ ว่าควรสวมรองเท้าคู่เดียวกับวันรับจริงเลย เพื่อเป็นการสร้างความเคยชิน และฝึกซ้อมไปในตัวนั่นเองค่ะสำหรับวันซ้อมใหญ่และวันรับจริง
พี่ๆบัณฑิตทั้งชายและหญิงต้องแต่งกายเหมือนวันรับพระราชทานปริญญาบัตรทั้งสองวันโดยการแต่งกายจะแตกต่างกันดังนี้ การแต่งกายของพี่ๆบัณฑิตชาย บัณฑิตชายระดับปริญญาตรีต้องสวมเสื้อราชปะแตนติดแผงคอทั้งด้านซ้ายและด้านขวามีกระดุมทำด้วยโลหะสีเงิน 5 เมตรดุมเป็นรูปตรามหาวิทยาลัยกางเกงขายาวสีขาวถุงเท้าสีดำ บัณฑิตชายระดับปริญญาโทและปริญญาเอก ต้องสวมชุดสูทสากลสีกรมท่า ด้านในสวมเสื้อเชิ้ตสีขาวแขนยาวเนคไทสีกรมท่าถุงเท้าสีดำ ขอย้ำนะครับสำหรับพี่ๆบัณฑิตชายทางมหาวิทยาลัยไม่อนุญาตให้ใช้ถุงเท้าสีอื่นใดนอกจากสีดำเท่านั้นครับ
สำหรับการแต่งกายของพี่ๆบัณฑิตหญิงนะคะ ทั้งในระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก ต้องสวมเสื้อเชิ้ตสีขาวแขนสั้น ไม่รัดรูป ไม่มีสาบหลังและสาบแขน ปลายแขนเดินตะเข็บคู่ ไม่ห่อหรือไม่ยกไหล่ แขนเสื้อต้องยาวเกินกึ่งกลางท่อนแขนด้านบน คอและแนวสาบอก ติดกระดุมเครื่องหมายมหาวิทยาลัย 5 เมตร กลัดเข็มเครื่องหมายมหาวิทยาลัยที่อกด้านซ้ายด้วยนะคะ และขอย้ำนะคะว่าพี่ๆบัณฑิตในระดับปริญญาตรีต้องสวมเสื้อซับข้างในสีขาว ไม่มีลวดลาย และต้องสวมถุงน่องสีเนื้อแบบเต็มตัวทุกคนนะคะ เพื่อความสุภาพและความเป็นระเบียบเรียบร้อยในพิธีค่ะ สำหรับกระโปรงของพี่ๆบัณฑิต ระดับปริญญาตรี พี่ๆต้องสวมกระโปรงสีเทาเข้ม แบบสุภาพยาวเสมอเข่า ไม่มีผ่า หรือมีผ่าแบบทับซ้อน เข็มขัดหนังสีดำ หัวเข็มขัดสีเงิน มีเครื่องหมายมหาวิทยาลัย สวมถุงน่องสีเนื้อแบบเต็มตัว ส่วนรองเท้าหุ้มส้น ไม่มีลวดลายนะคะ สำหรับพี่ๆบัณฑิตในระดับปริญญาโทและปริญญาเอกต้องสวมกระโปรงทำด้วยผ้าเกลี้ยงสีกรมท่าไม่มีลายยาวเสมอเข่าไม่รัดรูปแบบสุภาพไม่มีผ่าหรือหากมีผ่าต้องเป็นแบบทับซ้อนเข็มขัดหนังสีดำหัวเข็มขัดสีเงินมีเครื่องหมายมหาวิทยาลัยสวมถุงน่องสีเนื้อแบบเต็มตัวส่วนรองเท้าหุ้มส้นไม่มีลวดลายเช่นกันค่ะ
พี่ๆบัณฑิตที่เป็นว่าที่ร้อยตรีให้ใส่เครื่องแบบปกติขาวเครื่องหมายชั้นยศตามสังกัดของตนโดยไม่ต้องสวมหมวก ประกอบด้วยเครื่องหมายบ่าอินทนูแข็งตามชั้นยศ ติดเครื่องหมายแพรแถบด้านซ้าย เครื่องหมายแสดงความสามารถพิเศษด้านขวา ให้เป็นแนวเดียวกับแพรแถบ ติดกระดุมโลหะตากองทัพ เครื่องหมายเหล่า เครื่องหมายนก สำหรับพี่ๆบัณฑิตว่าที่ร้อยตรีชาย ต้องมีถุงมือสีขาวคาดกระบี่และสามชายด้วยครับ ทั้งนี้การแต่งกายสำหรับพี่ๆบัณฑิตชายที่สำเร็จการศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่ 5 และได้รับการแต่งตั้งยศเป็นว่าที่ร้อยตรีหากมีความประสงค์จะแต่งเครื่องแบบว่าที่ร้อยตรีให้พี่ๆมารายงานตัวในวันซ้อมย่อยณลานกิจกรรมอาคารอเนกประสงค์มหาวิทยาลัยนเรศวรเวลา 17 นาฬิกาครับ ทั้งนี้ขอให้พี่ๆนำเครื่องแต่งกายกระบี่และหลักฐานสำเนาคำสั่งกระทรวงกลาโหมในเรื่องการแต่งตั้งยศทหารให้นักศึกษาวิชาทหารเพื่อรับการฝึกด้านบุคลิกภาพที่เหมาะสมตามแบบของนายทหารสัญญาบัตรครับ หากพี่ๆบัณฑิตมีข้อสงสัยประการใดสามารถสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0 5 5 9 6 1 2 1 0 หรือหมายเลขโทรศัพท์ 0 5 5 9 6 1 2 1 5 ครับ
สำหรับพี่ๆบัณฑิตวิทยาลัยสมทบและบัณฑิตที่เป็นข้าราชการหรือพนักงานของรัฐที่มีเครื่องแบบเฉพาะให้ใส่เครื่องแบบปกติขาวตามสังกัดโดยที่ไม่ต้องสวมหมวกค่ะ และพี่ๆที่เป็นบัณฑิตวิทยาลัยสมทบที่ไม่ได้เป็นข้าราชการให้แต่งเครื่องแบบนิสิตมหาวิทยาลัยในระดับปริญญาตรีค่ะ พี่ๆบัณฑิตหญิงมีครรภ์ให้สวมชุดคลุมท้องสีขาวซึ่งเป็นผ้าเนื้อหนาพอสมควรคอปกแขนยาว การแต่งกายของพี่ๆบัณฑิตหญิงที่เป็นสตรีมุสลิมให้สวมชุดนิสิตตามระดับปริญญาและคลุมศีรษะด้วยผ้าสีดำเรียบไม่มีลวดลายและไม่มีการประดับตกแต่งใดๆบนผืนผ้าค่ะ
และสำหรับพี่ๆบัณฑิตที่เป็นนักบวชในศาสนาคริสต์นะครับ สามารถสวมชุดสุภาพตามแบบการแต่งกายในศาสนาของตนได้เลยครับ
พี่ๆบัณฑิตทุกท่าน ทั้งในระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก จะต้องสวมทับเครื่องแต่งกายด้วยคุยวิทยาฐานะ ตามระดับปริญญาที่ตนเข้ารับพระราชทาน พร้อมติดเข็มวิทยาฐานะ ที่มีอักษรย่อตรงตามวุฒิการศึกษาของตนเองค่ะ ในวันก่อนรับพระราชทานปริญญาบัตร พี่ๆบัณฑิตทุกท่าน ควรเตรียมร่างกายให้พร้อม ควรหลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารที่ทำให้เกิดอาการท้องเสียได้ง่าย ละเว้นการดื่มสุราของมึนเมาโดยเด็ดขาด และควรพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ
และในวันนี้พวกเราสองคนมีข้อสังเกตต่างๆ ที่พี่ๆบัณฑิตต้องปฏิบัติตามในการเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรอย่างเคร่งครัดครับ
ซึ่งจะมีอะไรบ้างนั้น เราไปฟังกันเลยค่ะ
เรื่องแรกเป็นเรื่องของสีผมนะครับ พี่ๆบัณฑิตต้องไม่ทำสีผม ผมต้องเป็นสีผมตามธรรมชาติ หรือสีดำเท่านั้น และไม่ย้อมสีผมอื่นใดนอกจากสีดำ โดยผมที่ย้อมต้องมีสีเดียวกันทั้งศีรษะ ยกเว้นในกรณีที่มีผมงอกตามธรรมชาติครับ ซึ่งพี่ๆบัณฑิตอาจละเลยเรื่องนี้ไปได้นะครับ แต่ผมขอเตือนเลยนะครับว่าถ้าพี่ๆบัณฑิตทำสีผมไปอาจจะโดนตัดสิทธิ์ในการเข้าร่วมพิธีครับ
เรื่องที่2เป็นเรื่องของทรงผมพี่ๆบัณฑิตหญิงค่ะ พี่ๆต้องรวบผมเก็บข้างให้เรียบร้อย โดยรวบผมไว้ด้านหลัง ใช้ตาข่ายคลุมผมให้เรียบร้อย ปล่อยผมลงตรงด้านหลัง ไม่ควรทำผมทรงหางม้าสูง หรือปล่อยให้ปลายผมชี้ขึ้นเหนือเกล้า หรือม้วนผมจนเห็นหนังศีรษะ และไม่ทำทรงผมที่เป็นแฟชั่นค่ะ หากต้องใช้โบติดผม ต้องใช้สีดำที่มีขนาดเล็ก แบบเรียบ ไม่มีลวดลาย เส้นสาย ริ้วพู่ ไม่มีแท่งไม้ พลาสติก โลหะ หรือวัสดุอื่นใดประดับค่ะ
พี่ๆบัณฑิตชายควรแต่งผมให้สุภาพ เซ็ตผมให้เรียบร้อย ไม่เป็นแฟชั่น ควรตัดสั้นแบบรองทรงเปิดใบหู ปลายผมไม่ปรกคอเสื้อ ไม่มีรากไทรหรือหางเต่า ไม่ปล่อยยาวรกรุงรัง ไว้ผมตามเพศสภาพครับ
สำหรับเรื่องการแต่งหน้านะคะ ควรแต่งหน้าให้เป็นธรรมชาติ ไม่ควรแต่งหน้าให้จัดจนเกินไป ควรแต่งหน้าด้วยโทนสีธรรมชาติ เช่น สีส้ม สีน้ำตาล เป็นต้นค่ะ ห้ามฉีดน้ำหอม เพราะกลิ่นน้ำหอมอาจจะรบกวนคนอื่น หรือบางคนอาจจะแพ้น้ำหอมนะคะ ไม่ติดขนตาปลอม ไม่กรีดอายไลเนอร์ที่หางตา เปลือกตาต้องไม่ทาสีเข้ม หรือใส่กากเพชรประกายแวววาว และแต่งหน้าตามเพศสภาพค่ะ สำหรับเล็บนะคะ ต้องตัดให้สั้น ตะไบเล็บให้เรียบร้อย ไม่ทาสีเล็บ ไม่เคลือบมัน หรือทาประกายแวววาวต่างๆ เมื่อลูบสัมผัสแล้วจะต้องไม่ระคายมือค่ะ
ห้ามสวมเครื่องประดับต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นต่างหู สร้อย แหวน หรือนาฬิกา และที่สำคัญนะครับ ห้ามสวมมงกุฎดอกไม้บนศีรษะ เพื่อให้เกียรติสูงสุดแก่คุยวิทยาฐานะครับ มหาวิทยาลัยไม่อนุญาตให้นำสิ่งของใดๆ เข้าไปในห้องพระราชทานปริญญาบัตรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋า โทรศัพท์มือถือ แท็บเล็ต กุญแจ เงินเหรียญ ธนบัตร อาวุธ ของมีค่า กล้องถ่ายรูป อาหารหรือของขบเคี้ยวทุกชนิดครับ หากเจ้าหน้าที่ของศูนย์รักษาความปลอดภัย ตรวจพบและยึดไว้ ทางมหาวิทยาลัยจะไม่รับผิดชอบต่อสิ่งของเหล่านั้น ที่พี่ๆบัณฑิตนำติดตัวมานะครับ และหากมีความจำเป็นต้องพกพาหรือนำสิ่งใด ๆ ติดตัว ต้องได้รับอนุญาตจากมหาวิทยาลัยเป็นกรณีไปครับ เช่น ยาประจำตัวที่ใบรับรองแพทย์ ระบุว่าต้องพกติดตัวเป็นต้นครับ
สำหรับรองเท้าของพี่ๆบัณฑิตหญิงนะคะ จะต้องเป็นรองเท้าหนัง หุ้มส้นสีดำ หัวตัด สูงไม่เกิน 2 นิ้ว ห้ามใส่รองเท้าส้นเข็มหรือส้นตึก และไม่มีโลหะใดๆบนรองเท้าโดยเด็ดขาดค่ะ
สำหรับรองเท้าของพี่ๆบัณฑิตชายนะครับ จะต้องเป็นสีดำ ไม่มีโลหะใด ๆ บนรองเท้า ไม่เป็นแบบหัวแหลม และไม่มีลวดลายครับ
สำหรับแว่นตาและคอนแทคเลนส์นะคะ พี่ๆบัณฑิตควรสวมแว่นตาสีใส กรอบและขาแว่นควรมีสีดำ สีทอง สีเงิน หรือสีน้ำตาลเท่านั้น ไม่ควรมีลวดลายแบบแฟชั่นมากจนเกินไป ไม่ใส่ big eye หรือคอนแทคเลนส์ที่มีสี หรือลวดลายแฟชั่นนะคะ
ทั้งนี้คณะและบัณฑิตวิทยาลัยจะเป็นผู้ตรวจเครื่องแต่งกายและทรงผมของพี่ๆบัณฑิตในวันซ้อมใหญ่และรับจริง หากพี่ๆบัณฑิตไม่ปฏิบัติตามที่มหาวิทยาลัยกำหนด จะถูกตัดสิทธิ์ในการเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรทันทีครับ
และทั้งหมดนี้พวกเราก็อยากจะให้พี่บัณฑิตทุกท่านตระหนักถึงความสำคัญของพิธีรับพระราชทานปริญญาบัตรด้วยการตั้งใจฝึกซ้อมเพื่อให้เกิดความเป็นระเบียบ ความสวยงาม และความพร้อมเพรียงกันค่ะ
เพื่อให้เกียรติกับชุดคุยวิทยาฐานะที่พี่ๆบัณฑิตได้สวมใส่ อันจะนำมาซึ่งความภาคภูมิใจแก่ตนเอง ครอบครัว และมหาวิทยาลัยนเรศวรของเราครับ